ชาญชัย เตรียมร้องศาลกรณีกรมราชทัณฑ์ให้นายทักษิณไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจ นายไพศาล พืชมงคล นักกฎหมาย โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ชาญชัย อิสระเสนารักษ์ อดีตสส.พรรคประชาธิปัตย์ เตรียมร้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ขอให้ไต่สวนว่าการที่กรมราชทัณฑ์นำตัวนายทักษิณจากเรือนจำไปที่โรงพยาบาลตำรวจผิดกฎหมาย เพราะไม่ได้ร้องขออนุญาตต่อศาลก่อน และการไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจไม่ถือว่าเป็นการถูกจำคุก จึงไม่เข้าเงื่อนไขที่จะขอพักการลงโทษ กรมราชทัณฑ์จึงต้องบังคับการลงโทษต่อไปตามคำพิพากษา และพระบรมราชโองการที่ให้นายทักษิณ ชินวัตรต้องถูกจำคุกต่อไปอีก1 ปี จึงขอให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทำการไต่สวน และออกหมายจับ และออกหมายขังตามคำพิพากษาและตามพระบรมราชโองการโดยอ้างว่าการไปพักที่โรงพยาบาลตำรวจ 180 วันนั้นไม่ใช่การจำคุกตามคำพิพากษา จึงไม่เข้าเงื่อนไขที่จะได้รับการพักการลงโทษ เรื่องนี้นายชาญชัย อิสระเสนารักษ์ อดีตสส.หลายสมัยของพรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้ยื่นคำร้อง ซึ่งเมื่อศาลทราบแล้วศาลจะต้องทำการไต่สวนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 246 ถ้ากรณีฟังได้ตามคำร้องศาลมีอำนาจออกหมายจับและออกหมายขังจำเลยตามคำพิพากษาให้จำคุกได้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 246 ซึ่งเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการบังคับการลงโทษจำเลยในคดีอาญานั้นกรมราชทัณฑ์จะต้องทำการขังจำเลยไว้ในเรือนจำตามหมายขังของศาลจะนำไปขังที่อื่นไม่ว่าจะเป็นวัดหรือโรงแรมหรือโรงเรียนหรือโรงพยาบาลไม่ได้จนกว่าจะครบเวลาจำคุกตามหมายขังถ้าหากจะนำตัวจำเลยออกจากเรือนจำกรมราชทัณฑ์จะต้องขออนุญาตต่อศาลที่ออกหมายขังก่อน อธิบดีกรมราชทัณฑ์หรือรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมจะอนุญาตเองไม่ได้ที่มีการตรากฎกระทรวงให้การนำตัวจำเลยออกนอกเรือนจำต้องขออนุญาตอธิบดีกรมราชทัณฑ์นั้นเป็นเรื่องภายในของกรมราชทัณฑ์และอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ยังมีหน้าที่ต้องขออนุญาตศาลก่อนเหมือนเดิมจะสั่งอนุญาตเองไม่ได้เพราะขัดต่อมาตรา 6 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและแม้มีการขออนุญาตศาลจะมีอำนาจอนุญาตได้เฉพาะ 4 กรณี คือ 1. จำเลยวิกลจริต 2. จำเลยอาจเสียชีวิตถ้าถูกจำคุกต่อไป 3. จำเลยเป็นหญิงตั้งครรภ์เกิน 3 เดือน 4. จำเลยคลอดบุตรยังไม่เกิน 3 ปีและต้องเลี้ยงดูบุตร ใน 4 กรณีนี้เมื่อศาลอนุญาตแล้วศาลจะออกหมายปล่อยเพื่อให้กรมราชทัณฑ์อนุญาตให้จำเลยออกไปจากเรือนจำได้และเมื่อหมดเงื่อนไขแล้วกรมราชทัณฑ์จะต้องรายงานต่อศาล ศาลก็จะออกหมายจำคุกตามจำนวนกำหนดจำคุกที่เหลืออยู่ โดยไม่ถือว่าการออกไปนอกเรือนจำเป็นเวลาจำคุก เว้นแต่ในกรณีที่ศาลให้ออกไปนอกเรือนจำ แล้วศาลกำหนดให้ต้องไปอยู่ในสถานที่ที่ศาลกำหนด หรือที่กำหนดในกฎกระทรวง เช่นสถานที่ซึ่งประกาศเป็นเรือนจำชั่วคราว ในกรณีนี้ให้ถือเวลาที่อยู่ในสถานที่นั้นเป็นเวลาถูกจำคุก และให้หักออกจากกำหนดการจำคุก เพราะถือว่าถูกจำคุกด้วย แต่ปรากฏว่าการนำตัวนายทักษิณออกไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจ กรมราชทัณฑ์ไม่ได้ขออนุญาตจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก่อน จึงเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย อันเป็นความผิดทางอาญา ผู้ที่เกี่ยวข้องสมรู้ร่วมคิด หรือผู้สนับสนุนย่อมต้องรับผิดทางอาญาด้วย